ได้อย่างนั้นมาแล้วก็เตรียมมาผมว่าโอเคจะประหยัดพลังงานอะไรก็มีแผนว่าจะทำอะไรที่ไฟอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวนะแต่ถ้าผู้บริหารประกาศปุ๊บเนี่ย ก็เป็นหน้าที่อันหนึ่งครับที่ผู้บริหารต้องพิจารณาเรื่องอะไรแล้วแต่ว่า ใช้ใช้
ภายใต้โครงการสนับสนุนการอนุรักษ์พลังงาน
นะครับ ซึ่งภาคเหนือตอนบนหนึ่งนี้ก็ประกอบไปด้วยจังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนลำปางและก็ลำพูนนะครับ สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้นะครับเพื่อส่งเสริม และจูงใจให้ผู้ประกอบการนะครับให้ดำเนินกิจกรรมการอนุรักษ์พลังงาน ด้วยแนวทางการสะสมคะแนน โดยเมื่อผู้ประกอบการสะสมคะแนนครบตามกิจกรรมแล้วนะครับสามารถแลกรับสิทธิประโยชน์จากทางโครงการ โดยในรายละเอียดต่างๆที่ได้นะครับ ในวันนี้นะครับไปประยุกต์ใช้เพื่อลดการใช้พลังงานในสถานประกอบการของ ท่าน
Energy Point ภายใต้โครงการสนับสนุนการอนุรักษ์พลังงานและลดต้นทุนในอุตสาหกรรมขนาด เอส เอ็ม อี นะครับ หรือเราเรียกกันสั้นๆว่าโครงการ Energy Points นะฮะ มีความรู้สึกยินดีและอย่างจริงจังนะครับ โดยเฉพาะผู้ประกอบด้วยเหตุผลดังกล่าวเองงานในโรงงานโดยผู้เชี่ยวชาญ อันนี้เราจะส่งผู้เชี่ยวชาญเข้าไป หาสถานประกอบการนั้นๆเพื่อจะดูศักยภาพในการอนุรักษ์พลังงานนะครับ สามสิบ ของเงินลงทุนที่จะทำ นะฮะ แต่ทั้งนี้ไม่เกิน สามแสน บาทต่อนิติบุคคลนะครับ เพื่อนำไปปรับเปลี่ยนเครื่องจักรอุปกรณ์เพื่อการประหยัดพลังงาน นะครับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง นะฮะที่มีส่วนในการสนับสนุนโครงการและจัดงานในครั้งนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงาน ที่เห็นความสำคัญของการส่งเสริมให้อุตสาหกรรมขนาด เอส เอ็ม อี นะฮะมีการใช้งาน ด้านพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น
เรื่องของพลังงาน มีความสำคัญมาก เราจะเห็นเลยว่าช่วงเดือนนี้ช่วง รัสเซียกับยูเครนเขาทะเลาะกัน อันนี้อันนี้สำคัญมาก กระทบไปทุกคนนะครับเราเคยใช้น้ำมันสามสิบบาทก็ขึ้นเป็นสี่สิบบาทนะครับไม่ต้องเอาอื่นไกลเอาใกล้ๆตัวเรานี่แหละ ก่อนหน้านี้ก็ยังมีหมูแพงก็ว่าไปไหมอยู่ดีๆสถาบันก็ มีองค์ความรู้มาให้ก็จะมีการฝึกอบรมให้ มีการพาไปดูว่าตรงไหนเขาประหยัดพลังงานได้ดี ให้เราไปดูก่อนตัดสินใจ มีทางที่ปรึกษา ลงมาให้คำปรึกษาในเชิงลึกอีกหนึ่งวันแต่ที่สำคัญสุดท้าย อยู่ดีๆก็ มาช่วยเราอีกสามแสนบาทหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของโครงการเพราะว่าเป็นการสัมมนาที่ทางสภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดวันนี้ ถือว่าเยี่ยมมากนะครับ การใช้พลังงานจาก สมมติบ้านเราเนี่ย แอร์เก่าอ่ะแอร์แอร์ที่บ้านเนี่ยก่อน แอร์เก่ากินไฟเยอะแอร์ใหม่เดี๋ยวนี้โฆษณาเนี่ยแข่งขันกันนี่ก็ การใช้เทคโนโลยีดีๆทั้งนั้นมาบอกว่าตัวเองประหยัดพลังงานดีกว่ายี่ห้ออื่นยังไง
งานเพื่ออุตสาหกรรมคุณรุ่งเรืองสายทีนะครับ นะครับสัญลักษณ์สำหรับวันนี้วันนี้โครงการดีๆแบบนี้จะได้รับการประกาศ
มือถือก็ได้ มันจะลิงก์เป็น
คุณอุ้มวงบุตรนะครับให้เกียรติมาเป็นประธาน